ทั้งร้านมีตัวเดียว ทั้งประเทศมีตัวเดียว ทั้งโลกมีตัวเดียว
ตัวนี้แพงไหมครับพี่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่หกแสนแปดครับ
โอ้ จะซื้อรถได้คันแล้วเนี่ยพี่ขนลุกเลยตอนนี้ สวัสดีครับผมกุ้งสุธิราชครับและนี่คือสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาย่านจตุจักรครับมาดูฟาร์มปลามังกรที่บอกว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆครับนี่แค่ชื่อป้ายก็รู้แล้วไม่ธรรมดาจริง ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาอโรวาน่ากว่า หนึ่งพัน ไร่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าร้านก็แล้วครับอยากรู้ไหมครับว่าข้างในมันไม่ธรรมดายังไงตามผมมาเลยเออก่อนเข้าไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยด้วยนะครับ ไป ครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับพี่ต้องครับสวัสดีครับพี่ต้องครับ
สวัสดีครับพี่กุ้ง
ตั้งแต่หน้าร้านผมเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเป็นฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาอโรวาน่า ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ครับใช่
ผมเข้ามาแล้วร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อเรามีฟาร์มครับมีฟาร์มแล้วตรงนี้เหมือนเป็น shop กระจายสินค้า
อ่าฮะ
ส่งร้านค้าเราก็เอาปลาจากฟาร์มมาสต็อกที่นี่ด้วยครับผม
ฟาร์มอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่มาเลเซียครับ
อุ้ยอยู่มาเลเลยเหรอ
ใช่ครับผม
และปลาที่ว่าพิเศษพิเศษของที่นี่มีอะไรบ้างพี่
ตัวเดียวในโลกอย่างเงี้ยครับตัวเดียวในโลก
ปลามังกรตัวเดียวในโลก
ใช่ครับใช่ครับครับผม
เอางี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าให้พี่ต้องพาไปดู
ได้ครับผมได้เลยครับ
โอเคนะไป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  เอ้า ไหนพี่ต้องว่าจะพาไปดูปลามังกรตัวเดียวในโลกแล้วทำไมอะไรมันเยอะแยะหมดเลยเงี้ย
อันดับแรกเรามาดูปลาเมดก่อนที่สามารถเลี้ยงกับปลามังกรได้พวกนี้ก็จะเป็น short body ปลา short body หลากหลายชนิดครับ
Short body เอาไว้ให้มันกินหรือไงครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับก็คือแบบว่าเลี้ยงเป็นเพื่อน
ให้เลี้ยงเป็นเพื่อนปลามังกร
ใช่ครับ
กลัวมันเหงาหรือว่าไงพี่
หนึ่งก็ช่วยเรื่องการกระตุ้นการกินของอโรวาน่าแล้วก็ช่วยให้ ปลามังกร active ด้วยอย่างเงี้ยครับ
มันมีปลาอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ย
อย่างนี้อ่ะเทโพ
นี่ไงแกงเทโพนี่ <laughs> อร่อยมาก
แปดร้อย
จริงเหรอตัวนี้นะ
ใช่ครับแปดร้อย
อุ้ย
อันนี้ก็เป็นปลาเทพา อันนี้เป็นสวายเผือก
และสำหรับปลาเมดที่เอาไว้เลี้ยงคู่กับปลามังกรนั้นนะครับก็จะเป็นปลาน้ำจืดของไทยสายพันธุ์ต่างๆนะครับซึ่งจะมีขนาดตัวที่เล็กและสั้นกว่าปกติครับหรือเรียกว่าปลา short body ครับและต่อไปนี้นะครับถึงเวลาเข้าเรื่องของเราแล้วครับเพราะพี่ต้องจะพาไปดูเหล่าปลามังกรหายากสุดอลังการจะเป็นยังไงนั้นลุยกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมเรามาดูปลามังกรตัวแรกกันเลยดีกว่า ตัวนี้เลย
เป็น King Super Red ครับ หลังเขาจะยกยกขึ้นมาเนี่ยครับ
อ๋อนูนขึ้นนะอ๋อ
อ่าใช่ครับจะนูนขึ้นมาทรงก็จะกระชับกระชับสั้นเข้ามาด้วยครับ
มันว่ายปั๊บมันมีครีบไอ้เขาเรียกอะไรนะเกล็ดมันนะ
ครับ ความเงาของเกล็ดใช่
มันจะเงา เออเงามากเลยอะแล้วแบบเป็นสีแดงด้วย
ครับ
มันวัดความแพงไม่แพงกันตรงไหนอย่างพวกปลามังกร
ความหายากครับ อย่างนี้ก็มีไม่กี่ตัวในไทยนับตัวได้เลยครับพี่กุ้งครับ
ในไทยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้อยู่ที่สามแสนแปดครับสามแสนแปดครับ
สามแสนแปด
ครับผมครับผมไม่ได้ใช่ครับ
มันหายากมาก
ไม่ได้ว่าเขาออกมาแล้วได้เลย อันนี้ก็ต้องแบบว่าหนึ่งในแสนตัวจะมีครับผม
และตัวถัดมาตัวนี้ครับพิเศษมากๆครับปลามังกรตัวนี้มีกระดองด้วยครับ
อ่ามีสี่ขาด้วยครับไอ้ไม่ใช่แล้วพี่กุ้ง
โอ้โหเล่นมุกซะด้วย ตัวนี้
อ่าเป็น Crossberry หรือ mutant ครับ Super Red เกล็ดข้างในจะดำ
อ๋ออ๋อมันมีความดำอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับดำจนถึงท้องข้างในข้างล่างเลย
อ๋อนี่ไงตรงนี้ตรงนี้มาเลยนี่นี่ตรงนี้มาเลยตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ครับผมใช่ใช่ ตัวนี้อยู่ที่สี่แสนห้าครับ
จะครึ่งล้านแล้วนะ <laughs> สี่แสนห้าปลามังกรเนี่ยมันมันชอบแบบโดดอย่างนี้จริงไหม
จริงครับผมเราเวลาเราเลี้ยงเราก็ต้องมีฝาให้เขาด้วยเดี๋ยวนี้จะมีตู้สำหรับปลาโรวาน่าอยู่แล้วครับ
แถวบ้านผมโดดลงมาตายครับ <laughs> โดดโดดจากตู้ออกมาข้างนอก
ประจำครับ
แล้วมาดูตัวนี้ครับเด็ดไม่แพ้กันแน่นอนตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นทองมาเลครับ
พันธุ์อะไรครับ สังเกตดูง่ายๆว่ามีเกล็ดเป็นสีทองทองทองแทบทั้งตัวเลยอ่ะ
ที่มาเลเขาเรียกปลาเจ็ดสีครับเป็นเนื้อของเกล็ดปลาด้วยเป็นเนื้อจริงๆของปลาเลยครับตัวนี้จะมีใบรับรองจากสมาคมมาเลลักษณะถูกต้องตามสายพันธุ์เกล็ดละเอียดเปิดข้ามหลังรูปทรง
ตัวนี้แพงไหมครับพี่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่หกแสนแปดครับ
โอ้ จะซื้อรถได้คันแล้วเนี่ยนี่ขนลุกเลย และปลาตัวนี้พี่ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆครับเพราะว่าเราต้องนั่งพับเพียบดูครับตัวนี้
คืออย่างนี้ครับปลาเพิ่งมาแล้วคราวนี้เราก็เอามากักโรคไว้เราก็ยังไม่ไปรวมกับตู้อื่นหรือขึ้นขึ้นโชว์ตู้ครับผม
มันไม่เหมือนตัวอื่นเลยอะ
ใช่ครับทั้งร้านมีตัวเดียวทั้งประเทศมีตัวเดียวทั้งโลกมีตัวเดียวหลังยกยกเลยครับ
หลังยกเลยครับคุณผู้ชมอันนี้มันไปฉีดฟิลเลอร์มาหรือไงครับ
ใช่ เรียบร้อยครับโดนหลายเข็ม
ไม่ใช่ อันนี้มันเกิดจากอะไรครับ
การผิดปกติของพันธุกรรมครับพิการแต่สวย
พิการแต่สวย
ใช่ครับ
ราคาอย่างตัวเนี้ยเทียบกับตัวปกติ
ก็ ยี่สิบเท่า
ยี่สิบเท่า
ใช่ครับผมใช่
ก็คือถ้าราคาแบบหลักหมื่นก็ต้องมีแบบหลักหลายแสนอะอารมณ์นั้นอะอย่างนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่าปลาเพิ่งมาเอาจริงๆแล้วเราก็ยังไม่ได้ตั้งราคาครับ
ที่เห็นกันไปนะครับ เรียกว่าเป็นปลามังกรตัว top top หายากระดับขึ้นหิ้งของพี่ต้องเขาเลยนะครับ และนอกจากที่เห็นไปนะครับ ก็ยังมีอีกมากมายนำเสนอกันไม่หมดภายในวันเดียวแน่ๆครับ แต่ที่นี่นะครับไม่ได้มีแค่พวกปลาราคาสูงๆเท่านั้นนะครับ เพราะปลามังกรราคาย่อมเยาเหมาะสำหรับมือใหม่ที่สนใจเลี้ยง เขาก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับ
ราคาเริ่มต้นของปลาที่เนี่ยมันราคาประมาณเท่าไหร่พี่
เริ่มต้นอโรวาน่านะครับ เริ่มต้นก็อยู่ที่ สองร้อย บาท
แต่ต้องได้ครับสองร้อยบาท
ใช่ครับ เป็นมังกรเงินครับ
เป็นมังกรเงิน
ใช่ครับ ตัวก็จะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
ใช่เลย
อ๋อ
ครับผมเป็นเกรดเริ่มต้น
ช่องทางการติดต่อสำหรับคนที่อยากเลี้ยงปลาอโรวาน่า
อ่า งั้นผมขอฝากช่องทางติดต่อได้ที่เพจ อโรวาน่าฟิชมอล ครับผม เราก็จะส่งได้ทั่วประเทศ
สั่งแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศด้วย
ได้ครับผม
ถ้าใครอยากจะมาส่องถึงร้านก็มาที่จตุจักรนี้ครับบอกเลยว่าโอ้โหมีปลาหลากหลายแล้วก็
ครับผม ใช่ครับ
สวยงามทั้งนั้นเลือกได้เลยชี้เลยเอาตัวนี้อย่างนี้ได้เลยครับแวะมาชมกันได้ที่นี่นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ต้องมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
อ่า ครับผม ขอบคุณครับพี่กุ้งครับ ครับผมครับ
ส่วนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมแล้วก็น้องโบลิ่งพี่สมจิตจะนำเรื่องราวอะไรที่น่าทึ่งมาฝากคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามครับและอย่าลืมกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนนะครับลาก่อนเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
บ้านหลังนี้ครับที่อยู่หลังผมเนี่ยเขาเนรมิตบ้านทั้งหลังครับให้เป็นที่เพาะพันธุ์แล้วก็เป็นที่เลี้ยงงูเหลือมงูหลามของไทยนี่แหละครับเฮ้ยงับแล้วท่านผู้ชม อุ้ยงับเลยเฮ้ย ทำแบบพี่เลยนะแบบนี้นะ
ใช่ครับ
นี่ใช้ฮุกจิ้มปุ๊บเปิดกรงเอาแล้วครับจะกินไหม จิ้มไว้ข้างหน้าเลย อุ้ยเฮ้ย อุ้ยงับแรงมากพี่